คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับEP 2 ของ Summoner War นะครับแอดต่อจาก จุดจบของ คลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วจบตรงนี้แอดก็ต่อตรงนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ต่อเนื่องนะช่วงเริ่มต้นของเกมเนี่ยบางทีอะไรอะไรมันก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับ นะแอดอยู่ในกลุ่มประเภทนักบินทดสอบก็ประมาณนี้ครับ ช่วงเริ่มต้นยังไม่เข้าที่เข้าทางก็ต้องทดสอบต่อไปนะฮะ สำรวจป่ากาเลนนะครับลองดูนะครับอันนี้อาจจะเป็น quest ของเขาอาใช่จริงๆด้วย สำรวจป่ากาเลนเข้าไปเลย แอดจะข้าม คำอธิบายไปนะครับเพื่อให้เร็วขึ้นนะฮะ นี่ครับแต่คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็เล่นไปอ่านไปแล้วกันเดี๋ยวจะเข้าใจง่ายนะครับ เอาต่อสู้เลย ป่ากาเรนเมื่อเป็น3ดาวนะครับเนี่ยป่า3ดาวเข้าไปต่อสู้เลย นี่เป็นน่าจะเป็น ด่านหนึ่งของเขานะครับสิ่งที่ drop นะครับนี่ สิ่งที่ drop ปั๊บ drop อะไรเอ่ยนี่ นะฮะชายแดนนี่ก็จะ drop เจ้าหมูป่านะฮะส่วนด้านทิศใต้ก็จะมีเจ้าเห็ดนะฮะนี่เจ้าเห็ดพิษนี่เจ้าเห็ดพิษกับเจ้าหมูป่ามาเป็น3นะครับลุยเลย ลุยเลยนะครับแล้วก็ของเรามี มาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับใส่เลยให้ครบ3นะครับนี่ ตัวละครทั้ง3ตัวทั้ง3ของเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วคู่ต่อสู้ของเราก็คือเจ้านี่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 นะครับ เอาละมันมี3ดาวมา1เหมือนกันเลยของเรามี3ดาว1แต่มี2ดาวอยู่2นะครับของเขามี3ดาวอยู่1แต่มี1ดาวอยู่2เอาละ พอได้อยู่เรายังได้เปรียบอยู่นะครับ ลุยเลย ป่ากาเรนนะครับ เอาละฮะวิธีการสู้ ใช้การต่อสู้อัตโนมัติได้ด้วยเฮ้ยลองเลยนี่ ปั๊บ เอ้ยอย่างนี้ก็ไวสิครับอย่างนี้ ไวเลยไม่ต้องมาแตะให้เสียเวลาอ่ะแต่ว่าคำอธิบายนี้ต้องแตะนะครับไม่งั้น มันไม่ไปนะฮะ เอาละครับ โอ้อย่างนี้จะ save เวลาได้เร็วมาก แล้วก็เพิ่มเป็น3เลยนี่ เพิ่มความเร็วเป็น3เลยนะครับเพื่อ save เวลา เราจะได้ผ่านด่านได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็การเดินเกมไปข้างหน้าก็จะเร็วขึ้นด้วย เอาละครับชนะแล้ว level up นะครับเป็นเลเวล3แล้ว เอาละครับพลังขึ้นแล้ว level up มาเป็นบวก766นะฮะใช่ไหมอ่ะ766หรือ 70,000 กว่าอ้าวโอเค766 XP นะครับ เรียบร้อยแล้ว เลเวลขึ้นทั้ง3ตัวละครเลยนะ รับรางวัลก็ได้แล้วนะครับรางวัลก็จะเป็นนี่2รายการนี้นะครับโอเคเลย ไปเลย รับเลยนี่โอเคมีรูนมาด้วยรับเสร็จเราก็เดินหน้าต่อนะครับด่านถัดไป ด่านถัดไปนะครับ ด่านถัดไปเขาก็จะ ไกด์เรามาว่าคืออะไรเอ่ยตั้งค่าโดยละเอียดคุณสามารถตั้งค่าโหมดแสดงความเร็วในการโจมตีและโหมดแสดงธาตุได้ในเมนูตั้งค่าโดยละเอียดโอเคเข้าใจ นะฮะ อันนี้ ไปไงต่อโอเค โอเคเสร็จปั๊บคู่ต่อสู้เราเป็น3ดาว1ดาว1ดาวเหมือนเดิมโอเคเลยใช้3สายฟ้านะครับ ใช้3สายฟ้าลุยเลย ลุยเลยน้องมอนของเราทั้งหลาย นี่ครับ อันนี้เป็นต้นไม้กับหัวนะ ครับชนะอีกแล้วครับ level up เป็นเลเวล4แล้วเฮ้ย อย่างนี้เข้าท่าครับแอดว่าเกมนี้เข้าท่าแล้วแหละ เข้าท่าแล้วแหละนะครับเดี๋ยวอเล็กขอแอด ทดสอบอีกสักพักนึงก่อนนะฮะ แล้วอาจจะแอดอาจจะเล่นยาวเนี่ยด่านต่อไป3เฮ้ยอะไรเนี่ยแต่เลือกเล่นอีกครั้งเพื่อเริ่มการต่อสู้อีกครั้งด้วย monster ตัวเดิมทันทีอ๋อมีการเล่นซ้ำด่านได้นะครับ เล่นซ้ำด่านได้หรือเราจะเดินหน้าก็ได้นะครับเล่นซ้ำด่านก็คือเพื่อเป็นการฟาร์ม item นะฮะ นี่อะไรเนี่ยแตะเลือกเตรียมต่อสู้เพื่อย้ายไปที่หน้าจอเตรียมการต่อสู้คุณสามารถเปลี่ยน monster ที่ใช้ในการต่อสู้ได้ในหน้าจอเตรียมการต่อสู้โอเค ถัดไป เราไม่มีอะไรจะให้เปลี่ยนนะฮะ เพราะเรามีแค่3 monster นะฮะเลเวล3กับเลเวล4โอเคครับเราสู้ไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้เพื่อเป็นการ ฟาร์ม item ไปก่อนนะครับ เอาละ เราก็ดูว่าผลของการวางแผนของเราเป็นเกมวางแผนผสม turnbase นะครับ ก็โอเคอยู่นะ เนี่ยอย่างนี้นี่เรา นะเกมเมอร์ระดับ high-end เนี่ย ระดับ professional ถึงได้มาโอ้เล่นกัน เยอะเลยเกมนี้ดังมากเลย แอดก็ไม่ได้ลองสักทีเอาละ แอดเห็นภาพมันเป็นการ์ตูนไงแอดก็เลยมองข้ามไปอ่ะไม่ได้ลองสักที แอดชอบกราฟิกเป็นอนิเมะสวยๆอ่ะก็เลยจะไปเน้นตรงนั้นก่อน นะแต่ช่วงนี้กราฟิกอนิเมะสวยๆสวยๆเนี่ยก็เล่นไป เยอะแล้วนะครับก็เลยมาลองดูมั่งแต่เป็นการ์ตูนนี้ก็แอดก็ชอบอยู่นะมันน่ารักดีอ่ะ เอาละครับ crit เพิ่มมาแล้วครับ crit rate เพิ่มมาแล้วนี่ โอ้โห ดีครับการบอกการแจ้งรายละเอียดเนี่ยชัดเจนเพราะมันเป็นภาษาไทย นี่นะฮะ นี่ ตราครบรอบ11ปีคูณ1อ่ะให้มาแล้วฉลองการเปิดให้บริการทั่วโลกครบ11ปีโอ้โห Summoner ครบรอบ11ปีแอดเพิ่งจะได้เริ่มทดลองโอ้โห สามารถตรวจสอบได้ที่หน้ากิจกรรมจำนวนปัจจุบันมี2ชิ้นเอาแล้วครับ อาจจะไปใช้ในการ summon เอา monster เรามานะ แล้วเอา monster ไปสู้กับ monster ก็มีการเติมนะครับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆถ้าใครต้องการเดินหน้าเร็วนะครับก็เติมได้นะครับ นี่เอ่ยส่งทันทีคริสตัลบวก150พลังงานอีก100แพ็กการเติบโตโอเค ของแอดก็ขอไว้ก่อนนะครับ ปิดหน้าต่างหรือไม่สามารถดูแพ็กเกจได้อีกครั้งที่ร้านค้าโอเคไม่ต้องเติมไม่ต้องแสดงละ เข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้ ตอนนี้พลังสายฟ้าเรายุบไป2ชิ้นเพราะเรายังเดินหน้าได้อยู่ เอาละครับเดินหน้าไปเจอ3ดาวกับ2ดาวนี่อะไรนะดอกไม้กินคน เอาละเป็นดอกไม้กิน monster นี่แหละครับ ลองกันดูนะครับ สนุกครับเกมเดินหน้าไปเรื่อยๆสนุกครับอย่างนี้ใช้ได้เลย นะเริ่มต้นก็เราก็ปั้น3ตัวละครแรกเนี่ยไปก่อน ให้เลเวลสูงไว้สักระยะหนึ่งแล้วเราค่อย หา monster ตัวใหม่เข้าทีมนะฮะ โอ้ยอันนี้เหมือนเกมไอ้นั่นเลยอะอะไรนะไอ้ที่ดอกทานตะวันน่ะ ซอมบี้อะไรนะ ที่เป็นซอมบี้ดอกทานตะวันน่ะ เฮ้ยเอ้ย นี่ เอาละเรียบร้อย ซอมบี้ Defense หรืออะไรเนี่ยจำชื่อไม่ ลืมไปแล้ว level up แล้วนะครับเป็นเลเวล5แล้ว เอาละ ยังเดินหน้ากันอยู่เรื่อยๆนะฮะอย่างนี้ แอดก็เริ่มเพลินแล้วเดินหน้าต่อนะครับเดินหน้าต่อ ในขณะที่คู่ต่อสู้เราเนี่ยยัง3ดาวกับ1ดาวอยู่เรายังเดินหน้าต่อได้เรื่อยๆนะครับ เพราะเรายังได้เปรียบอยู่อะ ในป่ากาเรนเนี่ยเอาเลย เอาเลยเจ้าเฮ้ยเจ้ามาริโอเหรอ เจ้าเห็ดมาริโอ นี่นี่เอ้ยเรียบร้อย เฮ้ย กี่ด่านแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็น เท่าไหร่แล้วอ่ะ เป็น wave 3แล้วอ่ะ ป่ากาเรนเอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยนะเหมือนจะมี3 wave นะครับ เอาละครับเราขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเลเวล7แล้วนะครับนี่ fairy เราขึ้นไปเลเวล7แล้ว เจ้า Hellhound ก็เลเวล7นะครับเอาละ อย่างนี้ก็ไปได้สวย เอาแล้วนะครับไปเลย ด่านที่อะไรเนี่ยด่านถัดไปใช้4 stamina นะครับ4 stamina เตรียมการต่อสู้แผนที่โลกย้อนกลับ rune โอเคเราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆก่อนเฮ้ย เฮ้ยมี3ดาวตัวเดียว เอาแล้วอันนี้ อะไรเนี่ย เป็น Snow Hound เปล่าเนี่ย ไปลองดูนะครับ ไปลองดูไปลองดู นี่เฮ้ยนั่นคือบอสมันน่ะ อ๋ออันนี้คือด้านหน้าลูกทีมเหรอ ลูกทีมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็น wave 2นะฮะ wave ที่2ต้องเดินทาง3ด่านย่อยถึงจะเจอบอสนั่นไงมาแล้วเฮ้ย แต่ก็เท่ดีนะ ถึงเธอจะเป็นบอสแต่เธอก็น่ารักดีนะเนี่ย แต่ถึงแม้น่ารักก็ต้องสู้กันนะ เพราะในเกมเนี่ยเธอคือบอส เธอคือบอสแต่เราเนี่ยจะต้องผ่านเธอไปให้ได้ เอ้ย นี่เจ้าสโนฮาว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยของเรายุบแล้วของเราเฮ้ยเจ้าเฮลฮาวเราหายไปไหนอะ เฮลฮาวเรา มอบไปตั้งแต่ตอนไหนไม่อยากจะรู้ แต่เราก็ชนะนะครับเราเหลือ2นะ2เราก็ชนะนะครับแต่เฮลฮาวเราไปก่อนเลย รูนพลังมั่นคง หายากเฮ้ยมี11ชิ้นแล้วเหรอโอเค ตาครบรอบ11ปีได้มาอีกตอนนี้มี4แล้วเอาละ มันต้องใช้ประโยชน์อะไรได้เยอะอะตา11ปีของเขาเนี่ย เอาละครับ ปั๊บปั๊บปั๊บคุยกันยาวจังเลย ป่าการเรนนอร์มอนรางวัลเคลียร์ด่าน Elf Ranger เอาละครับได้ Elf Ranger รางวัลจะถูกส่งมายังกล่องจดหมายของคุณโอเคเขาไกด์เรามาให้ summon เอาละครับ ไกด์ให้ summon เนี่ย summon 10รอบ summon 10ตัวนะครับ1 roll 10รอบเนี่ยก็จะได้ ใช้เพชรฟ้านะครับ50,000ของเรามีเท่าไหร่อ่ะเพชรฟ้าเราอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเพชรฟ้าเรามีแสนกว่าเลยเหรอ เนี่ย เฮ้ย เพชรฟ้าเราแสนกว่าก็เอาสิ เลือกรายการ summon เลือกรายการ summon ของคุณโดยเฉพาะเพื่อ summon เฉพาะกิจครบรอบ11ปีเอาละเพิ่มโอกาสได้รับ monster เฉพาะ แตะเลยแตะได้ไหมเนี่ย อ้าวแตะไม่ได้นะครับตรงนี้ยังแตะไม่ได้นะครับ เขาไกด์เราให้เรา summon ก่อนนะอ่ะโอเค summon ก่อนก็ได้ เอาละฟ้าฟ้าฟ้ามา10ตัว เอาละครับ roll แรกนะครับ10ตัวได้อะไรมั่ง เอาแล้ว เฮ้ย ได้4ดาวด้วยผู้พิทักษ์สุสาน นี่ ได้4ดาวมา1นะครับนอกนั้น3ดาวหมด โอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนั้น นี่ เฮ้ย สุดยอดสุดยอด เกมยังไกด์เราต่อที่วิถี summon นะครับเราก็ไปดูที่ว่า วิถี summon คืออะไร อ๋อให้เรารับรางวัลนะรับเลย รับได้50รายการนะครับ นี่ไป ใช่ คุณต้องทำ quest ให้สำเร็จเพื่อดำเนินการต่อ ต้องการ quest ไหมเอาไปสิได้ quest เราเอาเนี่ยไกด์ที่ quest นะครับสำรวจภูเขาซิสเอาไปได้ ไม่เป็นไร เอเลียว่าไง อันนี้ลีคาน่า ลีคาน่าเธอจะว่าไงอ่ะ เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้มีคนพบซากปรักหักพังที่ภูเขาซิส และมีคนเห็นยักษ์ด้วยเอาแล้วครับ อันนี้คือซิสเขามาบอกใบนะครับ มาบอกใบว่า ด่านที่เราจะไปจะมีอะไรอยู่บ้าง ฟังดูเป็นโอกาสที่ดีนะเอเลีย อันนี้ก็คือเปิดพื้นที่ใหม่ภูเขาซิสนะครับ ปั๊บ เปิดภูเขาซิสแล้วทำยังไงต่อ ไม่ไกด์เราแล้วนะ เฮ้ย ไม่ไกด์เราแล้วเหรอ ไม่ไกด์เราแล้วเราไปลองดูเลยไหมอ่ะ ไปลองดูเลยไหม ต่อสู้ที่ไหนอ่ะไปลองดูเลย เฮ้ย หรือไป quest ก่อนดี quest อยู่ไหนเอ่ย quest พอมาหน้านี้นะครับ พอหน้าแผนที่เนี่ย quest จะอยู่มุมขวาบนนะครับ เราก็แตะที่ quest นี่ฮะ quest ออก quest กำลังทำก็คือภูเขาซิสนะครับ นี่ภูเขาซิสกำลังทำอยู่ ก็โอเคนะครับ เราก็อยู่ที่ภูเขาซิสอยู่แล้วเนาะ เข้าไปเลย เข้าไปที่ภูเขาซิสปั๊บเราก็จะมีขอบนรก ขอบนรกเราอันแรกเลยเราก็คงจะต้องลุยตั้งแต่อันแรกนี้ไปนะครับ ตั้งแต่ด่านที่1นี้ไปนะเอาละครับไปแล้ว ปาภูเขาซิสนะครับ ทั้งหมดมี3 step หรือ3 wave นะครับ ไปเลย นั่นคือ wave แรกนะครับ นั่นหีบก็เป็น monster ด้วย ข้างในหีบมันมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ลูกตาดำๆนะครับ เอาละครับ อย่างนี้ก็ดีนะ เพลินดีนะครับเนี่ย เราวางแผนแล้วเวลาเข้าฉากต่อสู้เป็น turnbase เนี่ย เราก็ใส่ auto ได้ อย่างนี้เราแค่ไปวางแผนมา อย่างนี้โอเคนะ เหมือนพวกกลุ่ม Star Seed อะไรเพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องแล้วก็แนวทางของกราฟิกเนี่ย คนละแบบเท่านั้นเอง เอ้ย อย่างนี้เข้าท่าซะแล้วนะครับ ก็ผ่านพอดีครับ โอเคครับ หวังว่าหลายท่านจะสนุกกับ Summoner นะครับ นี่ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ